เฮ้ยกูขอ
แรงหรืออะไรแรงหรืออะไร แรงหรืออะไรแรงหรืออะไร
น่าเสียดายไม่ซื้ออีโม
โอ้ยเหี้ยกูกำลังเล่นป่าเลย
เท่าไม่มี skin นั่นสิ
เป็นนึงนะหาปลาไหลกัน
แกว่าอย่าคู่มันลิงไง
เป็นไง skin กูโชว์ skin โคตรหล่อเลยดอก
จ้าจ้ารู้แล้วจ้ารู้แล้วหุบปากด้วย
เฮ้ย
ทำไมแบบนี้วะ
เข้าเยอะอยู่นะ
ดูดิต่อยต่อยแล้วไม่
กูอันนี้กัน ทำไมวะกูว่าแค่คนป่าไอ้เหี้ยมึงทำแบบนี้ยังไงวะ ทำไมเรา เกลียดเลย
ไม่ดีอ่ะ
ทำไมวะพี่
กูจะเล่นเอ็นดอร์
ทำไมน้องปลาไหลกูปิดตรงไหนวะ
โอ้ยซิลเวอร์ลอย ชอบ
เหมือนที่ใครน้ำ
เฮ้ยน้องปลาไหล
กูหนีดิเฮ้ยรออะไรล่ะ ต่อยไม่โดนนะ
ไม่เล่นนาน ทำไมวะน้องปลาไหลกูปิดตรงไหนเสียใจแล้วเนี่ย
เฮ้ยระวังกด
เฮ้ย คนหล่อเดียวคนหล่อ
ว้าวไม่แพ้
โอ้โห
รอแป๊บนะบอก
กูร้องไห้เลยเนี่ย
ต่อยเลย
โอ้โหไม่ดูไม่ไปดูดิ
นายทองดีมาแล้ว
ไหนวะ
เกาะไม่ได้อะมันเกาะไม่ได้วะ
ไม่ต้อง
มึงตัวแตก ล่อนล่อนล่อนโอ้ย
เอ้ยเข้าเกมแล้ว เข้าเกมยัง ถึงเวลาไป ทุบเกมเข้ามันแน่ เริ่มครับ
ขี่รถไฟไปเลย
ต่อยมัน
เทียนิดมาไหมลูก
เลยกินกูไม่หลง
เออเทียนิด ไม่มาใช่ไหม เพื่อนมาเปล่าอ่ะแก๊งเทียนิดมาเลย
เฮ้ยอาเลนมาดิ1-1มาอาเลน
เบา
โอ้โห2-1
ต่อยหน้าหน้าเลย
มีแก๊งด้วย
ที่เล่นไปแล้ว
ปลาไหล เฮ้ยปลาไหลตายปลาไหลตาย
โดน
เฮ้ย2-1ไอ้เหี้ยแล้วยังไม่เริ่มสองเลย เริ่มสองแล้วเริ่มสองแล้ว
บอกแล้วกูเป็นมือปืน
ไอ้เหี้ยต้นเกมไม่ทำเหี้ยอะไรได้เลย มันแพ้มันตัว late game อ่ะ
no ไม่
เออมันตัว late game ไอ้เหี้ย
แล้วมึงจะกระโดดหนีทำไมล่ะมึงบอกไว้อยู่
เฮ้ยเหี้ยรถไฟ
กูโดดกูโดดกูโดดแล้วพอกูตกลงมาแล้วกูค่อย
ใช่ดิเก็บบอล โอ้โหไม่มาโคตรไกลเลยเนี่ย
นั่นไงคือ
โอ้โหไม่มีระเบิด เฮ้ยลงแข่งวันนี้ควย
ต่อยหาโอ้
ควย ความไปวะ
เออกูไปแล้วไอ้น้อง เออไม่มีความว่าสามัคคีแล้วใครเร็วคนนั้นได้ต่อย
กูว่ากูเวลสี่ไม่น่าเหลือน่าได้อยู่
สามัคคีอะไรไม่รู้จัก
ไม่
รู้จักแต่ใครเร็วคนนั้นได้ต่อย
เฮ้ยฆ่าฆ่าฆ่าไม่
เฮ้ยจับได้ไงวะ
ไปแล้ว
กูได้อันตีแล้วกูได้อันตีแล้ว
เฮ้ยกูตายเลยเนี่ย
ไปไหนไปไหน นี่ไม่หนีเลยอ่ะ
ตาย
เกมยังเลือดน้อยอยู่เล่นไม่ได้
เร็ว
ก็น่าล้มจริงด้วย
มาช่วยกูหน่อยมาช่วยกูหน่อย
ๆไปช่วยเหรอ อ้อนบอลดิ
มันมีสองคนนะติดคูดาวอยู่
มีคนช่วยกูเยอะ
เฮ้ยเหลือคนเดียวเหลือคนเดียวเหลือคนเดียวเจอฟาดเจอฟาด
ไปกดถอนที
เจอฟาด ฟาดฟาด เอาไงเอาไง
แล้วก็บอกอุ้ย
ไม่หล่อเหี้ย
โอ้ยกูตาย
โอ้ย มึงช่วยเขาก็ไม่ช่วย
ช่วยได้ไหมล่ะ
ตายตายตายเรียบร้อย
ตายแน่ อย่าให้ผมเล่นนักโทษนะครับ อย่าให้ผมเล่นนักโทษนะครับมันไม่ดี
ยากยาก
แม่งแย่งทุกตัวที่กูเล่นไปหมด แม่งคนที่เล่นโซนิกแม่งเล่นแล้วเสือกออก
ยากเลยยาก
คนเดียว
มันไม่ตายยังไงวะ
เบาเบาแจ็คกี้อย่าอารมณ์ร้อนอย่าหัวร้อน
แจ็คอย่าอารมณ์ร้อนอย่า
แจ็คเบาๆหน่อย
เลือดมันเหลือแจ็ค
ขี้
เขาไม่ต่อยไม่ได้
มึงกล้าไง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเย็น
มึงไม่ได้เล่นมึงไม่รู้หรอก
กูรู้กูเคยเล่น แต่ถ้าไม่ได้เล่นตัวเฮียแจ็ค
คือมันก็ไม่มาฟังเลย
ไอ้เหี้ยอาญาก็ไม่ประกอบหัวเปล่าไอ้สัตว์หน้าตายเลย
โอ้โหอาญามึงคิดอะไรไปก่อนหัวเลย
ฮะ
ยิงยิง
โอ้ไม่ได้
เออเออ
โง่
เออเกาะหัวมึงก็ได้เนี่ยไม่น่า
ไอ้เหี้ย
ได้
เติมเกาะให้ปลาไหลก็ดี เฮ้ยอาญาประกอบหัวปลาไหล
เฮ้ยไหลกูไหลกูไหลกู
อย่าร้องนะโอ้ยอย่าร้องนะโอ้ยอย่าร้องโอ้ยดูหน้าดิจะร้องแล้วนะโอ้ยโอ้ยน้ำตาไหลละใหญ่เลยโอ้ยร้องใหญ่เลยโอ้ยเสียใจใช่ไหมกล้าตายอ่ะเว้ย
มึงกล้าตาย
ไปแล้ว โอ้มาสอง
ไม่นะเพชรจ้าได้จิ้มมาชนไปแล้ว
จะไปแล้วนะเอ้ยแม่งมาลุมกูลุมกู ว้าไปว้าไป
ทำไมรายชื่อผู้เล่นสูงคน
เหรอ
ไอ้เหี้ยแม่งมาสองคน
อืม
แม่งแต่กูส้นตีนหายตายไปสามครั้งไอ้เหี้ย ไอ้เจอลุมอย่างเดียวเลยกู
แข็งไหม
นั่นแหละที่จะ
ไอ้ขอปลาหน่อยนะ
เอาจริงเลย
ขอปลานะ กูหมายถึงขอป่าฝั่งนั้น
โดนอีกเหรอ ชมตูด
งั้น
ไปแล้ว
เมื่อเข้ามาเดี๋ยวถ้าแกทำได้
ป่าฟรีป่าฟรี ของเฝ้าเลยเฮ้ยมีเว้ยเฮ้ย
โดน จะมีเม่นจะมีกบสีขาวที่มี
มีป่าฟรี กูของกูอย่ามาลัดอย่ามาลัด
ขนติดมือ
เฮ้ยอะไร
กูต้องการเงินให้
โรคจิตเหรอ
ไอ้นี่ไอ้หนักคนนี้ติดตูดมึง
เอ้ยเอาไป
อ๋อ
กูต้องการเงิน
มันก็ไม่สมควรอยู่ดีนะ เอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวมึงจะได้ของเพิ่มเต็มหน้า
เอ้ยอะไรเนี่ยอันนี้
กูจะให้ไอ้ติ่มเต็มหน้าเลย
ไอ้สี่หีระเบิด
กูบอกเลย
สี่ระเบิด
แล้วของกูอะแข็ง
กูจะรับให้มันรู้เลย
กูเรียกแม่งอย่างนั้นแหละ เฮ้ยพิกซี่มาแล้วพิกซี่มาแล้วไหวไหวไหวเอาเลยเอาเลย
เหี้ยเท่ ไม่ได้เล่นนานเลย
ชอบแตกอย่าชอบแตก
ไม่ได้เล่นตั้งแต่แพทที่แล้วแพทนี้เพิ่งกลับมาเล่น
โอ้ยเหี้ย
พิซซี่ปิเบิร์ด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 
แล้วกูเกลียดด่านนี้
ไม่เลยกดอันตีไม่ทัน
อะไรไม่ชอบเหรอกูชอบเลยสวยดี
เป็นไรกูขอสักหน่อยกูขอสักหน่อย
สวย
กูขอสักหน่อยกูขอสักหน่อยเป็นไรมากปะ
กระโดดกระแทกคน
ไอ้เหี้ยกูว่าป่าฝั่งนั้นไม่น่าเหลือไอ้เหี้ยกูว่าละ ถึงเวลาฟาร์มละกูไม่สนละกูฟาร์มอย่างเดียวละ
เดี๋ยวกูต้องฟาร์ม
กูตายไอ้เหี้ย
กูตายไอ้เหี้ย
เห็นเทพกำลังเดินผ่านแถวที่กูอยู่
สันดานหมา
เนโก
บอกมั่นดี
กูกำลังไปใจเย็น
บอกบ้านดี บอกบ้านอีดอกทอง
กูกำลังใจ เยอะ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 
แล้วมันไปทางไหนวะนั่น
มึงก็รู้กูยิ่งตัวเบาอยู่สันดาน
มันไป
โอ้แม่ง
ไงอ่ะ
เวลเยอะกูเวลเยอะกู
ไม่รู้
โอ้เวลเยอะกูอ่ะของกูไม่มีด้วย
ไม่หมดเวลาการหา
ของกูไม่มีแล้วไอ้เหี้ย
นะแม่งตีป้อมแล้วแม่งไม่พวกเคี้ยแม่งไม่ดูป้อมวะ ถ้ากูเจอทีมอะไรเนี่ย
เฮ้ยมันอยู่ในน้ำเว้ยเฮ้ย เดี๋ยวมันอยู่ในน้ำจระเข้
เวลาไม่รอบดอบดอบเบเลเบเลโอบาเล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 โอ
กูขอป่ากูขอป่าหมดเลย
เอา
อาเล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 
เชี่ยนี่
กูก็ได้อันนี้
เล
ทำอะไร
กูได้มีของ
เจอใคร
เอา เอาไอ้เหี้ย
โอ้มึงไม่ขี่
จะเอารู้ไงวะ
อุ้ยอุ้ยกูอยู่ใกล้แล้วดิได้
บาลับดับดับบาเล
คิดอะไรไม่ขี่หัวกูว่า
ใกล้
เบเล
อย่า
เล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 
เออนิกไม่ลงน้ำทำไมนิกว่ายน้ำไม่ได้
ไม่จะขี่หัวกูอะพวก กระจกไอ้เหี้ย ไม่น่าตายอ่ะแต่ของ
อยู่กับอยู่กับฝูง
กูซื้อของละ ไอ้
บี
เอาเนี่ยได้ของละได้หลักคีละ ต้องเอาอย่างอื่นได้หลักคีแล้วเอาอะไรเอาดาไป
อะไรชาร์จอะไร
เกี่ยวไปจากไหน
เอาเฮ้ยกระโดดหลบได้ไงอยู่
อุ้ย
เอ้ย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 ไอ้โอ้โห
มึงคิดผิดแล้วมึงมากลางวงเลยอะ เขายืนชาร์จรอมึงนานมากเลยนะเนี่ยก่อนมันจะมาหาเธอ
ไอ้ทูมี่
เอาไอ้เหี้ยตกน้ำ
ว้าว
คุยมันสองอีกแล้ว
อยู่ไหนนะมึงตกไหนนะ
ลงสองหนึ่งไง
มึงตกไหนนะเพชร
กูตกน้ำ
ว้าว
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 มันหรือกูอ่ะ
ยูจีน
โจกูขี้โกงขนาดนั้นเลยเหรอ
ขึ้นไม่ได้ชิบหายแล้วไอ้โซนิกจมน้ำโซนิกแพ้นะ
กูไม่หรอกกูกินเดิมกูไม่หลง
เกือบแล้ว
เฮ้ยมึงอยาก
เห็นตัวแล้วรู้วิ่งผ่านหน้ากูไป
อะไรดี
อุ้ยเมโท
เล่นระยะ
ไม่เข้าไปขึ้นสนุก
ไม่เล่นระยะ
เค ซี
ใจเย็นดิ
พวกมึงร้องเพลงเชี่ยอะไรกันเนี่ย
เด็กเออไง ไอ้นี่มันต้องไหน ไอ้อี
นี่อย่าบอกคนอื่นสิอย่าบอกคนอื่นเขากินสิทำไมไม่กิน
มันอยู่ในกรรมหมดมันอยู่ในกรรม
เฮ้ยเมทัลอยู่ในน้ำนาน
เค ซี
โอ้ยติดกำแพงขึ้นไม่ได้ตกน้ำแน่เลยว่ะ
เฮ้ยนั่นแหละ ชนกูเยอะเลย
ดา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  ดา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 เดโด
มาสองไอ้เหี้ยมาสอง
อะไรวะทำไมมันเขียนว่าอีนี่แหละ เอ้ย
เหี้ยสามสี่สี่ไอ้เหี้ย
ระวังจมน้ำตายอ่ะ
อะไรวะ ดิ้นอยู่ใต้น้ำวะ
เออ
เนี่ยไอ้อะไรดิ้นอยู่ใต้น้ำ
ไอ้เหี้ย
มีคนจม
4-1ไอ้สัตว์ แม่งไอ้เหี้ยอะไรกู
ยอมเป็นคนมีปัญหา
4-1ไอ้เหี้ย ของยังไม่มีเลย แล้วกูหัวร้อนกูออกจากดูเลือดด้วยไอ้เหี้ย
เล่นอะไรวะ
เกี่ยวไอ้เหี้ย ยาที่ตาย
หายแล้วแล้วตัวนี้เป็นตัวเดียวที่อยู่ใต้น้ำได้น้อย หายแล้วหายแล้ว
ไหนน่ะ
หายแล้วหายแล้วจมน้ำตายแล้ว
พวกมึงนี่บังอาจกันมากนะไอ้สัส
เออเคลียร์ดิ อย่างนั้นแหละ
เรียก
แกไม่เกิดแล้ว
เออมึงอย่าเกิดดิ
มันได้รักเหรอ โอ้ทีไม่มี มันเกิดไปแล้ว
สวย
ไม่มีอ่ะ
อี
ขอบใจ
สี่อย่าเข้ามา
ตาย ชิบหายแล้ว เอ้ยแหลกเอ้ยแหลกเอ้ยแหลกเอ้ยหน่วงเอ้ยเริ่มผ้ามัวแล้วเอ้ยเริ่มผ้ามัว
กูก็เอาไอ้คิกซี่ตาย
ขึ้นก่อนขึ้นก่อนเอ้ยหนีก่อน
มันยืนว่าอะไร
ขึ้นมาก็ได้กูขึ้นเองได้ไม่ต้องอย่าเข้ามา
คิกซี่ของไม่มีลงกูหลอยแน่
เล่นตัวใหม่ที่เขาบอก อ๋อเออได้เหรอ
ไม่มีเสียคิวนะ
ไม่จมจมน้ำตาย
คลิกซี่มึงก่อนทุกคนอื่นกิน
ข้างกรอุตส่าห์ใช้เวลาหางานกับจงคำถาม
เอ้ยป่า เฮ้ยกูได้ของแล้วกูได้ของแล้วของแล้ว
แล้วก็ฆาตกรมันเล่นอยู่ใต้น้ำอ่ะ
ไม่มีคลิปอ่ะมึงก็ทำ
แล้วมึงก็มาช่วยกันใต้นะ
ถ้ามันไม่ลุมกูมันทำที่อะไรกูไม่ได้
ก็ไม่ช่วยใต้น้ำมันก็ไม่ตายขึ้นมา
ถ้ามันหนึ่งทำอะไรกูไม่ได้อ่ะ
มึงก็หมดแต่พูดไปแล้วนะมึงก็
ใจเย็นดีกูเห็นแวนแล้วกูเห็นแวนแล้ว
เฮ้ยกูเคยเห็นแมปคนละตัว
เอ้ยแวนเวล 12
ฮ่าฮ่าฮ่าจีจี20 20ฟอขี้ฉับ20ฟอขี้ฉับ
เอาเหี้ยมา
มึงลองดูในเซิร์ฟดิมึงไล่คนออกมาหมดเลย
กูตีทีละพันอ่ะไอ้เหี้ย เอาดิใครยังไงอ่ะ
ออกไปใครเป็นนะ
ล้วงล้วงล้วง
อีบี้
ล้วงพิกซี่ล้วงพิกซี่
อีชา อีบี้
รายที่โอกาสที่จะเป็นคีชา
เอาไงเอาไงกุ้งเอาไงกุ้งยังไงเอ้ย
อาจจะไม่ใช่กูก็ได้มีของตัวเก่า
โอ้โหไอ้ยาย่ามึงคิดอะไรไม่ดี
อาจจะไม่ใช่กูก็ได้
แตกแล้ว
คีชาคีใช่ไหม
ไอ้กูออกด่านหลุดเลือดแล้วเลย
ตัวมันมีตัวใหม่เลยตัวเก่ามันเล่นยาก
โอ้ยตัวเก่าไอ้ไก่กากไก่
กูตีเยอะเลยกูว่ากูตีเยอะเลย ใครกดยอมแพ้
โอ้ย
โอ้ยกดยอมแพ้เหรอ
11 เองเล่นยากกูไม่อยากเล่น
โอ้ยเมียง
ใครกดอ่ะ สามคนไม่ได้กดกูไม่ได้กด
ใจเย็นใจเย็น
ให้อัศวินคนนี้เป็นกูขอร้อง
ไอ้ผู้กู
ดีอยู่
มึงห้าไอ้พวกไอ้สองคนนั้นด้วย
โอเคอันตีกูได้แล้วอันตีกูได้แล้วอันตีกูได้แล้ว
ไม่ต้องห้ามไอ้พวกสองคนนั้นด้วย
อาย่าหนูจะไปทำเหมือนกันนะลูก
ใครอ่ะ
ไอ้แต่เราเหี้ย
ไม่เกาหัวป่ามันตอนแรกก็เป็นงั้นนะลูก
เออเกาะหมวกกูเร็วๆกูได้อึกเนี้ย โอ้มึงไม่เกาะหมวกให้กูไอ้ควายอาย่าโอ้โหเพื่อนกันกู
มึงเล่นตัวอะไร โอ้ มึงเล่นซิลเวอร์ใช่ไหมงั้นกูเล่นเมทัล
อาย่ามึงบอกมึงไม่ยอมใช่ไหม
มันมีคนแยกตัวใหม่
แทนที่จะเกาะหัว
มันมี skin
มันไม่มาเกาะหมวกกูเลยแทนว่าไอ้เหี้ยคิดไงอ่ะ
กูแหลก
skin มันดูโหดกว่ามึงอีกนะ
ไอ้ยัง
ตัวมัน2,000 กว่า skin มันจะเท่าไหร่
เติมแหลกเติมแหลก
ไปเคลียร์มันไล่ห้ามเลย
อะไรพูดให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นเหรอ
อ้าวมึงมาอยู่คุยปลาไหล
ถ้ากูบอกว่ามันฝีมือดีอ่ะ
มาดิ กูสัมผัสได้ถ้ากูเห็น
มึงจะคิดไงอ่ะ
ช่าง
หลอดกูว่า
พวกมึงรู้ปะ
ไอ้มีเท่า
เดี๋ยวมึงคอยดูเดี๋ยวกูจะปิดจบฉากนี้ด้วยเอง
กูสัมผัสได้ว่ามีคนได้รัด และมอนเตอร์เราตีบ้าน
อี
เดียวอ่ะ
ครับไม่เข้า
มึงดูหลอดพลังงานด้วย
ได้
แตกหมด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 
มันยิ่งยกเยอะมันยิ่งลดไปเลย
อีกสี่เอ้ย อีกสี่เอ้ย
แกเราไปกลางแหลกกันดีกว่าไปหาเคออสเอเมอรัลกันดีกว่า
มึงอยู่ไหนอ่ะ กูยังบินช้าอยู่
ทั้งแบบอ่ะกูถามคำนึงนะ
โอ้ย
ทั้งแบบมีคนอื่นนะทำไมลุงกูอยู่คนเดียว
เออ
ทั้งแบบมีตั้งเยอะไอ้ที่ลุงกูอยู่คนเดียวไอ้
ไปทางไหน
ทางนู้นดิ
เล่นอย่างโง่
จะเอ๋พวกเธอ
เอาดิเอาดิโอ้โหมือยิวแค่ไม่ได้ตีอ่ะ น่ารักจะกินอะไรอ่ะ
เปลเปโลได ดาลีเด
ก็คุม
โอเด
ก็คุม
โอ
กูไม่ได้กินอ่ะกูไม่ได้เลย
ได เบเดเบ เด โอ
แม่งถ้าบินนี่หนีข้างกอได้
เด บาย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 า
ของไม่โง่ ของมันตันหมดแล้วน่ะ เอาแม่
ตัว ไปช่วยเพื่อนดิไอ้ก้าไป
มึงจะชุบเดี๋ยวกูจับมันให้
กูนี่ต้องเนิร์ดอย่างเดียวเลยเหี้ยเรื่องเหี้ยอะไร
นั่นไง
ยังไงกูเอาไปดาบดูเลือดละ
อย่าวาร์ปวาร์ปกลับไป เฮ้ยลอยลอยดิ ลอย
มันเล่นยากเว้ยตัวนั้นอ่ะ
โอเคกูลอยได้แล้ว
ไปไหน
โอ้ย
อู้อู้อู้กูตายได้ ตายแน่ๆกูตายแน่ๆตัวนี้
ตายแน่ตายแน่ตายแน่พวกมึงอ่ะ คือเราต้องอายุเท่าไหร่ แม่งกำจัดอายุกู เมียวเมียว กูต้องการ
อุ้ยไอ้เหี้ย
พันหนึ่งอ่ะจะได้ดาบดูดเลือดเลย เฮ้ยไม่ว่างไม่ว่างไม่ว่าง
ไป ไป
เฮ้ยอุ้ย return ไม่ทัน
กลางกลางกลางไหลไหลไหลเอาเลยเอาเลย กูแจมกูแจม ไหลป่ะไหลป่ะ
โอ้ยบีทตายแน่เลยว่ะ บีทอะเรียบร้อยแต่
เลดเกมแล้วมึงเนิร์ดไม่ได้แล้วอีกอ่ะ ไม่มีป่าไม่เอาดาร์กไง ให้มันมาล้าได้ เห็นไหมกูบอกให้กูเป็นป่าแล้วจบแล้ว
ใครล้มอ่ะ
มีตัวอะไรมีตัวอะไร
ช่วยกล้าไป
มาแล้ว return
เอาดาร์กป่าสวยเหี้ย
return จับได้แล้ว ชุบชุบ ชุบเลยชุบเลย
ไม่ชุบว่าเลือดยิ่งน้อย
เรื่อยๆกูก็น้อยเหมือนกัน
กูรัดไม่ทัน
แต่มึงฮิวได้ไง
ไม่เอาแล้วไม่ทัน
แต่กูมีชีวิตเดียวไง
อุ้ยอุ้ยบินบิน
เฮ้ยใจเย็นติดกูดาว
มันวิ่งมาอยู่ไปมันวิ่งมาอยู่ไปกำลังชาร์จอยู่
ไม่ทัน เพื่อนก่อน นี่ไงกูได้ดาบดูดเลือดแล้ว
มันจับใครอ่ะ
ทำไงเราแน่
จะบอกนะว่า
โอ้ ยที่มาหลอดปาทีเดียวกูหาย
เหลือกี่คน
ไอ้เหี้ย
ว้าว โอ้มาสตันตรงหน้ามาพอดีเลยว้าว
โอ้โหปาทีเดียวกูหาย
โอ้สุด epic เลยว้าว
เอาแล้วทำไมไอ้นี่มันหมดอ่ะ
8,680
ไม่รู้
พัด
อย่าบอกนะว่า
โอ้โหตีปกติ600ไอ้เหี้ย
มันจำกัดเหรอ
นะตีปกติ1,000
ไม่ทำไม มึงล้มแล้ว
แต่ไว้ติดเคีย
ใช่ มาช่วยกันหน่อย
มาหลอดต้องการเยอะสุด มา
โอ้ย
หลอดเลือด10,000โอ้ยบ้านแตกโอ้แตกหมดเลยอ่ะ
ชีวิตใหม่
แพ้อ่ะ
เอ้ยเจ็บโอ้ยเดินไม่ได้
แม่คุยเงินหนืดอ่ะเนี่ยกูดูหนืดกูอ่ะ
เดินไม่ได้กูก็ชาร์จหนีแม่งเลย return ไม่ return กูกระแทกกำแพงไปแล้ว
แม่มึงอย่าจำที่สิ
return ไม่ได้
มึงควรจำใครรู้ไหม อย่า ไม่ขี่หัวกูไอ้เหี้ยกูไม่ติด
เอากูแล้วเอากูแล้ว
อีดอกทอง
จะร้องแล้ว
ไอเอลบี
พี่เสีย
ไม่ได้
พี่เสีย ชื่อไม่เขียนเหรอ
อีพี่หูไอ้เนี่ยมันไม่ติด อ๋อ เลย
แทงอีกกูชิบหายแล้วตายแน่ไอ้ไม่แท้วิ่ง รันเอาเวนาว โอ้โหไม่
ไอ้เหี้ย
โอ๊ยโอ๊ยกูตายแน่เลยว่ะ
มันเหนื่อยยาวเลยอ่ะไอ้เหี้ย
เปิดตั้งแต่แรกเลิก
ไม่ให้กูเคลียร์คีย์ว่ะ
เล็กกระโทก
กดตีสัตว์กดไม่ติดไอ้เหี้ย
เล็กกระโทกเขียนเลขที่ด้วยเล็กกระโทก
วันนี้จะโดนกูบอมบอมประชาชนคืน
เดี๋ยวแล้ว เคยเล่น